วันนี้ครูแบมจะมาพูดเรื่องของการเรียนภาษาแบบแบ่ง level นะคะ คือที่มาที่ไปอ่ะมีแฟนเพจนะคะ ส่งเข้ามาถามนั่นแหละ เรื่องของการเรียนภาษาว่าแบบทำไมครูถึงไม่มีการแบ่ง level นักเรียนเป็น คน basic คือ level นี้advance คือ level นี้ หรือว่าแบ่งการเรียนการสอนให้มันเป็นแบบ คอร์สฟังคอร์สพูดคอร์สอ่านคอร์สเขียนหรือแบ่ง level อ่ะนักเรียนนึกออกไหมที่แบบที่ชาวบ้านเขาทำกันอ่ะนะคะ ส่วนตัวครูอ่ะคิดว่า ไม่ควรแบ่ง ส่วนตัวครูนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไปขัดกับความเชื่อของ นักเรียนหลายๆคนที่ยังไม่เคยเจอ ประสบการณ์การเรียนแบบระบบของครูมานะคะ แต่ว่าคลิปนี้ครูแบมก็จะ ชี้แจงให้ฟังแล้วกันอธิบายให้ฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะแบบฝึกภาษานะ ครูแบมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ วิธีที่ครูแบมสอนน่ะ วิธีที่สอนนะคะ เป็นวิธีที่ครูแบมทำมาด้วยตัวเอง แล้วพูดภาษาอังกฤษได้ นะคะ หลายๆคนที่เพิ่งมารู้จักกันอาจจะไม่รู้ว่าครูแบมเป็นคนที่ฝึกภาษาอังกฤษแบบไม่ได้ไปเมืองนอก ไม่ได้เรียนอินเตอร์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือ step แรกนะคะ ทีนี้เนี่ย ตัวครูแบมเองเคยเรียนมาทั้งแบบการแบ่ง level เคยเป็นนักเรียนที่นั่งอยู่ใน level ในคลาสเรียนที่มันมี level แล้วก็เรียนแบ่งเป็นเรื่องๆและตัวครูแบมเองก็เคยใช้วิธีการเรียนแบบไม่แบ่ง level ไม่แบ่ง level คือเรียนอะไร เรียนรู้จากที่เขาใช้จริงดูหนังฝรั่งเอา เจอสถานการณ์ไหนเราก็เรียนรู้ภาษาจากตรงนั้นน่ะ แล้วครูแบมค้นพบด้วยตัวเองว่าการแบ่ง level มันเป็นการจำกัดบทเรียน จำกัดว่า นึกภาพออกไหมคะ สมมติว่าเราเรียน ภาษาอังกฤษแล้วเนื้อหา level นี้คือฝึกทักทายเป็นภาษาอังกฤษ คุณก็จะได้ รูปประโยคหรืออะไรที่ เขาจัดมาในบทเรียนที่มันเป็นแบบ ประโยคในการทักทายพูดอะไรบ้าง สมมติว่าบทเรียนต่อไปเราเรียนเรื่องของการสั่งอาหาร ประโยคในการสั่งอาหารมีอะไรบ้าง แต่พอเราไปดูในแบบชีวิตจริงอะชีวิตจริงก็คือสมมติเราดูจากในหนังฝรั่งอะเฮ้ยมันพูดอะไรได้มากกว่านี้นี่หว่า มันมีภาษาอะไรที่มันไม่เคยอยู่ในปรากฏอยู่ในบทเรียนที่เราเคยเรียนมาเป็น level หรืออะไร การเรียนเป็น level หรือการเรียนแบบแบ่งจริงจังครูแบมขอเรียกว่าเป็นการเรียนแบบเชิง academic นะคะ academic คือการแบบ เรียนแบบศึกษา กับไอการที่เราไปนั่งดูหนังฝรั่งด้วยตัวเอง การดูหนังฝรั่งด้วยตัวเองจริงๆเทียบได้กับเหมือนคุณไปมีประสบการณ์อยู่ณต่างประเทศอะนึกออกปะเหมือนคุณได้เห็นภาษาจริงๆเรียนรู้จริงๆเขาเรียกว่าเรียนแบบมวยวัดแล้วกันเรียนแบบ academic กับเรียนแบบมวยวัดแล้วกันเอาแบบนี้นะ สิ่งที่เราเจอคือเรียนแบบนี้มันโคตรจำกัดบทเรียนเลยแล้วมันต้องใช้ความจำอย่างเดียวเรียนแบบ academic นะต้องใช้ความจำอย่างเดียวแบบ นึกภาพไม่ออกอ่ะ ก็คือสั่งอาหารก็ถูกจำกัดภาพแค่คนสั่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ สัมภาษณ์งานแล้วก็ถูกจำกัดแค่แบบภาษามันต้องแบบนี้คือภาษาที่เหมาะสมภาษาที่เราก็จะได้รู้แค่เนี้ยแต่พอเราไปดูจาก แบบมวยวัดอะเหมือนไปเห็นเขาใช้จริงเหมือนไปลักจำจากการเห็นจริงไม่ได้อยู่เมืองนอกก็ดูมันในหนังเนี่ยโอ้โหมันได้อะไรแบบ มันได้เรื่องของความเข้าใจสถานการณ์มันได้เรื่องของความเข้าใจ อ๋อทำไมคนนี้มันเลือกพูดภาษาแบบนี้ทำไมอีกคนนึงมันเลือกใช้ประโยคแบบนี้อ๋อเพราะ character คนมันต่างกันคนแบบนี้เขาก็จะเลือกพูดแบบนี้คนอะไรอย่างเงี้ยคือมันได้เรียนรู้อะไรมากกว่านั้นนะเรียนนึกออกไหมทีเนี้ย ครูแบม ใช้วิธีการแบบมวยวัดอย่างเงี้ย กับตัวเองในคอร์สอะหรือในการสอนฟรีบนเพจหรือบน YouTube ที่นักเรียนเคยแบบติดตามการเรียนครูมา ที่ครูสอนนะคะทุกอย่างอะครูแบมไม่ได้ทำมาแบบเพราะว่าคิดว่าแบบนี้มันจะได้ผล ไม่ได้ทำบทเรียนว่าเพราะคิดว่าจะได้ผลนะ แต่ครูแบมอะเวลาสอนอะครูแบมรู้ว่าไอเนี่ยได้ผลเพราะทำมากับตัวเองนักเรียนเอาง่ายๆนะแค่เรื่องของ กริยาสามช่องอะใครเคยเรียนกริยาสามช่องมา ถ้าเรียนแบบ academic เขาสอนยังไงคุณจำได้ไหม ต้องท่องกริยาสามช่องอะ tense นี้ tense ไหนอะไรเงี้ย ถ้าใครเคยได้เรียนการสอนกริยาสามช่องของครูที่ครูสอนฟรีอะ ชื่อ Super Easy Free Class ครูแบมไปแปะไว้บน YouTube มี15ครั้งอะคุณจะรู้เลยว่าครูแบมไม่แคร์เลยว่าแบบชื่อ tense ชื่ออะไร แต่กี่มันคือเราจะฝึกเอาออกมาเป็นประโยคเลยว่าเฮ้ยมันออกมาเป็นประโยคได้ยังไงคืออันเนี้ยคือมันมาจากประสบการณ์ของครูที่ครูเรียนมาว่า ไอเรียนรู้แบบ academic อะไม่ได้มันสื่อสารไม่ได้อะแต่พอเราเรียนรู้จากการแบบมวยวัดอะอ๋อ ไอ้กริยานี้มันเอามาพูดเทียบกับคำว่าฉันทำแล้วในภาษาไทยฉันทำแล้วอะ คุณแต่งออกมาเป็นประโยคคือใครไม่เคยมีประสบการณ์การเรียนกับครูนะ ไปเรียนฟรีบน YouTube อะชื่อช่อง Krubam English นะคะคลิปนั้นก็ได้ไอ้คลิป กริยาสามช่องอะ super easy อะ เล่าเลย นึกภาพอะไรไม่ออกนะ คุณนึกภาพฝรั่งคนหนึ่งอะสมมุติว่ามีฝรั่งคนหนึ่งนะอยากเรียนรู้ภาษาไทย อยากเรียนรู้ภาษาไทยอยากสื่อสารภาษาไทยได้ สมมุติอยากจะมาอยู่เมืองไทยอยากมีงานทำที่เมืองไทยอยากสื่อสารภาษาไทยได้ ฝรั่งคนแรก นาย A ตั้งใจจะมาเรียนรู้ภาษาไทย แต่การเรียนรู้ของนาย A คือฉันมาสมัครเรียนเข้าคลาสเรียนสอนภาษาไทย เข้าคลาสเรียนแบบเชิง academic แบ่งเป็น level เลยเรียนรู้คนไทยพูดอะไรยังไงในชั้นเรียนแบบมีบทเรียนเป็น level กับนาย B นาย B บอก ฉัน จะมาเรียนภาษาไทยแบบมาลองใช้ชีวิตกับคนไทย มาลองใช้ชีวิตกับคนไทยมาดูที่คนไทยพูดยังไงแล้วฉันก็จะแบบลักจำเรียนรู้ ใช้ตาม ค่อยๆเรียนรู้อยู่กับคนไทยไปอะไรแบบเนี้ย คุณคิดว่าคนไหนอ่ะนาย A หรือนาย B อ่ะจะเข้าใจภาษามากกว่ากันแล้วจะสื่อสารภาษานั้นได้ไวกว่ากัน คิดเอาเองนะ เพราะ แต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันก็ได้คุณอาจจะคิดว่าเรียนแบบ academic น่าจะได้ไวกว่าเพราะมีครูสอนเป็น level หรือบางคนถ้าเจอประสบการณ์การเรียนภาษาจริงๆมา คุณอาจจะคิดว่า แบบได้อยู่ได้เห็นได้รักได้จำได้คลุกคลีมันน่าจะได้เร็วกว่าเข้าใจจริงๆแล้วพูดได้ไวกว่าคุณคิดเอาเองนะ แต่สำหรับครูตัวครูครูใช้วิธีแบบคลุกคลีคำว่าคลุกคลีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องบินไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ ครูแบบมาคลุกคลีแบบไม่ไปต่างประเทศ ใช้หนังไงโหยุคนี้มันไม่ใช่ยุคแบบ100 กว่าปีที่แล้วยุคนี้มันเป็นยุคมีเดียที่แบบ รอบตัวเราไม่ได้มีต่างชาติเปิดหน้าจอทีวีเปิดหน้าจอคอม ก็มีฝรั่งอ่ะมาพูดอะไรเราก็ได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นเราครูแบมเลยเชื่อในเรื่องของการใช้มีเดียนะคะแล้วเราเชื่อในการเรียนแบบ เจอสถานการณ์ไหนฝรั่งพูดอะไรเราก็เรียนจากอันนั้นแหละฝรั่งพูดอะไรเราก็เรียนจากอันนั้นแหละ อะไรรู้ป่ะเราเล่าให้ฟัง เราเคยคือนักเรียนลองไปสังเกตเด็กฝรั่งดูแล้วกัน เด็กเลยนะเด็กอาจจะแบบ6 ขวบ7 ขวบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าการเรียนภาษามันต้องเป็นแบบ academic จริงๆไล่ level ไปอะ เด็ก6 ขวบ7 ขวบอะมันไม่ควรจะพูดประโยคยากๆในภาษาอังกฤษได้อย่างเช่น สมมุติเด็กจะบ่นเพื่อนว่า you ไม่ควรทำอย่างนี้เลย ไปดูเด็กฝรั่งนะมันจะพูดได้ว่า you shouldn't have done that คุณคิดว่าถ้าคุณไล่ level อ่ะคุณต้องไปถึง level ไหนต้องอีกกี่ปีกว่าคุณจะพูดประโยคนี้ได้อะ you shouldn't have done that เพราะว่าไอ้ tense ที่คนไทยเรียนไอ้ shouldn't have บวกกริยาช่อง3เนี่ยไม่รู้ไปอยู่ level ไหนของ academic อะคือไม่มีทางอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเรียนรู้จริงๆอะนะนักเรียน เขาพูดอะไรมาในชีวิตประจำวันเขาอะ เราเอามาเรียนรู้ได้หมดแหละ ครูแบมจึงไม่มีการแบ่ง level เพราะถ้าแบ่ง level ปุ๊บจำกัดการเรียนรู้นักเรียนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ฝรั่งพูดเราเรียนแบบนั้นแต่ละคอร์สที่ทำออกมาเราจึงมีธีมว่าเฮ้ยคอร์สนี้ทำหนัง แบบเนี้ย ทำหนังแบบเนี้ยสมมติว่าหนังอยู่ในบริษัททัวร์ก็เรียนรู้ไปเลยอยู่ในบริษัททัวร์คุยอะไรกันบ้าง ไม่จำกัดไม่ไปจำกัดภาษาของต่างชาติเราให้ต่างชาติพูดตามบทอะไรที่เขาใช้อ่ะ วันนี้เราสมมติว่าคอร์สนี้เราเรียนเรื่องการกักตัวเอาฝรั่งมากักตัวรวมกันดูนี่พูดอะไรบ้าง เราก็เรียนรู้จากสิ่งนั้นน่ะ แล้วค่อยมาขยายต่อว่า ในรูปประโยคที่เขาพูดในสถานการณ์อย่างเงี้ยมันมี อะไรอยู่ในนั้นน่ะค่อยไปแทรกไวยากรณ์หรืออะไรในนั้นน่ะคุณจะไปไวกว่าการมานั่งรอเป็น level เป็นเรื่องเป็นราวเป็นแบบมาแบ่งทักษะฟังทีนึงพูดทีนึงเพราะมันการเรียนภาษาจริงๆถ้าคุณจะเอาให้ใช้ได้เลยสื่อสารได้เลยอ่ะคุณมานั่งแบ่งไว้ได้ว่าแบบ ฉันจะพูดอันนี้เดี๋ยวฉันจะพูดอีก3เดือนฉันค่อยฟังอีก3เดือนฉันค่อยเขียนอ่ะ no เวลาคุณเจอ บทเรียน1บทนะคุณทำทุกอย่างในนั้นแหละฟังคุณก็ฟังสิมันมาเป็นหนังมันมาเป็น สถานการณ์อ่ะ ฟังคุณฟังพูดคุณพูดตามไปเลยเขียนคุณก็เขียนไปเลยแล้วก็เรียนรู้ไปเลยว่ามันใช้ประโยคอะไรแบบไหนแล้วค่อยไปเปลี่ยน เป็นบริบทอื่นๆคุณจะไปไวกว่านะคะคือครูเลือกใช้วิธีนี้เพราะครูทำมากับตัวเองอะไม่ได้เป็นวิธีที่คิดว่าจะ work แต่เป็นวิธีที่ทำมาแล้ว work นะคะ แล้วก็ปัญหา อีกอันนึงนะที่ครูรับรู้มาได้ก็คืออย่างหลายๆคนอะ รู้สึกว่า คุณอาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วอะทุกวันนี้ คุณอาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วคุณรู้สึกว่าคุณใช้พอได้ คุณใช้พอได้ แต่คุณเนี่ยอยากจะให้มันแบบ ไปมากกว่านี้อีกอะ อันนี้ที่ครูจับได้เลยนะแล้วหลายคนที่แบบรู้สึกว่า ฉันไม่อยากเรียน basic แล้วฉันไป advance แล้วฉันไป advance เพราะว่าฉัน intermediate แล้วเพราะฉันอยู่ใน คือฉันใช้ภาษาอังกฤษแล้วทุกวันนี้ฉันก็เขียนอีเมลในภาษาอังกฤษฉันต้องสื่อสารภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่มีปัญหาที่ว่าแบบมันยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้ดั่งใจมันรู้สึกว่าบางอย่างก็ต้องคิดเองมันไม่ค่อยมั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะต่อยอดจากสิ่งที่เราใช้อ่ะให้มันโปรมากยิ่งขึ้นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหาเรียนอะไรที่มัน advance ไม่เอา basic เล่าให้ฟังนะ อันนั้นน่ะเราคิดเอาเองว่าเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เล่าตาม ชีวิตจริงเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ การที่คุณมีปัญหาในการใช้ภาษา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อยู่ในบริษัทอินเตอร์อยู่เมืองนอกอยู่อะไรก็ตามทุกวันเนี้ย เป็นเพราะ basic คุณไม่แน่น ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มี advance นะไม่ใช่นะแต่เป็นเพราะว่า basic คุณมันไม่แน่น วันที่คุณเข้าไปทำงานในองค์กรที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษอะ basic คุณมันยังไม่แน่น คุณก็เลยมีปัญหาในการที่จะเอาไปต่อยอดต่อ ถ้า basic แน่นยังไงก็ไม่มีปัญหา basic คืออะไร basic ไม่ใช่การนั่งเรียนแบบ academic แบบรู้ทุกอย่างแบบ basic คำว่า basic แน่นคือการที่เรารู้ภาษาทั่วไปที่เขาใช้กันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่คือคำว่า basic แน่นนักเรียน อันนี้แบบชีวิตจริงนะไม่ใช่แบบที่เขาพูดกันแบบเป็นภาษา เชิงการศึกษาหรือวิชาการแล้วเอามาทำอะไรกับชีวิตเราไม่ได้นะอันนี้ครูพูดแบบกลั่นจากประสบการณ์ตัวเองเลยนะ basic แน่นคือรู้ภาษาอังกฤษจริงๆรู้ว่าเราคือสื่อสารยังไงอะ แปลว่าถ้าคุณ basic แน่น เอาคุณไปปล่อยตรงไหนในโลกคุณก็ใช้ภาษาได้ basic คุณแน่นปุ๊บคุณจะต้องปรับภาษา basic คุณให้ขึ้นมาสูงขึ้นหน่อยเพื่อให้มันดูสวยงามเพื่อการทำงานเพื่อเขียนอีเมลเพื่อ present คุณทำได้ ปรับจาก basic ขึ้นมาเป็น advance ไม่ได้ยาก เหมือนเราพูดว่ากินข้าวยังเนี่ยคุณใช้ basic ทุกวันกับคนทั่วไปอ่ะกินข้าวยัง วันหนึ่งคุณจะต้องส่งอีเมลหาลูกค้า ให้มันดูดีขึ้นหน่อยคุณก็ปรับภาษา ไม่ทราบว่าคุณรับประทานอาหารหรือยัง แต่ถ้าคุณรู้ว่ากินข้าวยังมันใช้ประโยคแบบไหนอ่ะ แค่จะพูดว่าฉันอยากจะทราบว่าคุณรับประทานอาหารหรือยังไม่ได้ยากสำหรับคนที่มี basic นักเรียนนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะแก้ปัญหาตรงนั้นจริงๆนะสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าฉันมี basic แล้วแต่ฉันยังแค่แบบอยากเป็น advance ขึ้นไปนะไม่จริงไม่มี คนที่เขาไป advance ได้อะเขา basic แน่น แปลว่าคุณต้องกลับไปแก้เรื่อง basic ก่อนคือกลับมาเรียนรู้ให้รู้จริงๆก่อนว่าเฮ้อภาษาอังกฤษจริงๆมันสื่อสารยังไงว่าในแบบชีวิตเราทั่วๆไปอะลองถามตัวเองก่อนว่าเรารู้หรือยังว่าแบบ ว่าเราจะต้องพูดยังไงในเรื่องของ basic อย่างเช่นที่นี่มีห้องน้ำไหมคะ ค่ะถ้าสมมติว่าหลายๆคนที่รู้สึก เป็นแบบนี้อยู่ลอง test ไปพร้อมกันเลยแค่ basic แค่นี้ที่นี่มีห้องน้ำไหมคะ ขอรหัส Wi-Fi หน่อยค่ะ ยังคิดนานไหมยังแบบมันใช้อะไรยังต้องมาผูก grammar อะไรอยู่ในหัวไหม ฉันยังไม่ได้รับอีเมล confirm เลยค่ะ ฉันเคยไปที่นั่นมาหลายครั้งแล้วนะคะ นี่คือ basic ทั้งหมดเลยนักเรียน เนี่ย ถ้าเราสามารถเอาแค่นี้ก็ได้ ถ้าเรา basic แค่นี้ได้อะคุณเอาไปต่อยอดอย่างอื่นไม่ได้หรอ เนื้อในของ 4 ประโยคนี้ ที่นี่มีห้องน้ำไหมคะ มันเป็นรูปประโยคของมีไหม เป็นการถามมีไหม มีไหม ถ้าคุณยังไม่รู้ว่ามีไหมในภาษาอังกฤษ ต้องใช้รูปประโยคยังไง มันก็คือ basic ไม่แน่นนักเรียนต้องกลับไป basic ไม่ใช่ไปต่อ advance นะคะ ใช้ is there เป็นยัง is there เนี่ย is there a bathroom here นะคะ จะไปติดต่องานอะไรก็ต้อง basic อยู่ดี อย่าไปนึก คืออย่างหลายคนที่บอกต้องเรียนภาษาธุรกิจหรืออะไร ภาษาธุรกิจคือภาษาอะไรวะ นึกไม่ออก ภาษาธุรกิจมันจะมีคำศัพท์บางอย่างที่ใช้ในวงการธุรกิจ แต่ basic ของประโยค ภาษาธุรกิจมันก็คือภาษาทั่วไป คุณจะไปติดต่องานอะไรธุรกิจ การที่จะถามใครสักคนนึงว่ามีอันนั้นไหม มีอันนั้นไหม มันก็คือประโยคเดียวกับมีหมาไหมบ้านเนี้ย มีหมาไหม <laughs> นึกออกว่า เพราะฉะนั้นถ้า basic คุณแน่นคุณไปไหนก็ได้เลยนะคะ มีอะไรอีกนะประโยคเมื่อกี้ มีไว้มีห้องน้ำไหมแล้วมีอะไรนะ ลืม อ่ะสมมติจำไม่ได้นะอ่ะฉันยังไม่ได้รับอีเมล confirm อย่างเงี้ย เนื้อในของรูปประโยคมันอะคือการบอกว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไร นึกออกไหมคะ แปลว่ารู้หรือเปล่า ตัวเองรู้ไหมว่าการพูดว่าฉันยังไม่ได้นั่นยังไม่ได้นี่ คือการใช้รูปประโยคว่า I haven't received the confirmation email หรืออะไรก็ตาม the confirmation แปลว่าถ้ายังไม่รู้วันนี้มันจะไปต่อยอดยังไง คุณไปใช้ในธุรกิจหรือใช้ในการทำงานองค์กรอินเตอร์อะไรของคุณอ่ะ คุณต้องใช้หรือเปล่า ฉันยังไม่ได้จองโรงแรมให้กับเจ้านาย ฉันยังไม่ได้รับการรับตารางจากคุณอะไรเนี่ยภาษาธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่ base เนื้อในก็คือ basic อยู่ดี มันก็คืออันเดียวกับการจะพูดว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย คือเรื่องเดียวกันนะคะอ๋อขอรหัส Wi-Fi ค่ะเออขอรหัส Wi-Fi อย่างเงี้ยอ่ะ basic คือ Can I have the password? Can I have the Wi-Fi password? อย่างเงี้ย basic คือการขอประโยคขอ Can I have, I would like อย่างเงี้ย แปลว่าคุณจะเอาไปต่อยอดธุรกิจ จะไป I would like can I have could I have อะไรก็ได้ที่เป็นศัพท์ธุรกิจคุณอะแต่สุดท้ายมันก็คือประโยคเดียวกับ ขอซอสหน่อย ขอซอสหน่อย อย่างเงี้ยนึกออกว่า โอเค ประมาณนี้นะคะ น่าจะพอเห็นภาพเนาะ สรุปนะ ถ้าคุณยังมีปัญหาอยู่ ใด ๆ ก็ตาม แปลว่า basic ไม่แน่น basic แน่นปุ๊บ คุณจะไป advance อะไร คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาแล้วอะคนที่ basic แน่นเขาจะไม่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหา แล้วไม่ต้องไปหาอะไร advance ด้วยนะ เพราะเขาจะ advance ได้ด้วยตัวเองอะเพราะ basic มันแน่นอะเนาะอันนี้น่าจะเป็นการตอบคำถามแบบเรื่องนี้เลยนะ เรื่องของการเรียน เพื่อให้ใช้ได้จริง ๆอะเพราะสุดท้ายนะ ถ้าคุณยังไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้แล้วคุณยังวนหาแบบ เอาแบบ level ค่ะ เพราะอยากได้ advance อย่างเงี้ย คุณจะแก้ปัญหาตัวเองไม่จบหรอก คุณไปเรียนสุดท้ายอีก2 ปีต่อมา คุณก็จะยังต้องมาหาอีกว่าเฮ้ยฉันต้องทำยังไงให้ฉัน advance ขึ้น เหมือนบ้านแบบ เหมือนบ้านที่รากมันไม่แข็งแรงอะ่ะ เฮ้ยทำไมหน้าต่างมันทรุดกำแพงมันทรุด กูก็ต้องไปวนหาช่างมาซ่อมกำแพง แต่จริง ๆ มันทรุดที่ล่างอีกฐานล่างอะ่ะ เรื่องเดียวกันนะคะ แต่ถ้าคุณทำ basic ตัวเองให้แน่นนะ เรียนแบบที่ครูบอกอะ่ะ เรียนแบบสื่อสารได้จริง ๆอะเรียนตามสถานการณ์ฝรั่งจริง ๆอะสิ่งที่คุณขาดคือการเห็นจริง ๆ ว่าฝรั่งเขาใช้กันยังไงอะคุณไม่มีโอกาสไปเมืองนอกคุณก็ต้องเรียนผ่าน media ผ่านสื่อผ่านอะไรที่เราทำให้เนี่ยแหละ แล้วคุณจะ basic แน่น สุดท้ายคุณจะไป advance คุณจะไม่มีปัญหานะคะ ฝากไว้ เจอกันใหม่บนเพจนี้ค่ะ